โอ้ก็จะลง8 นาฬิกามาไม่เป็นไรแถมเนาะวันนี้โอ้วันนี้ธรรมะสนุก นะวันนี้ธรรมะสนุกนะ ทาง เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรมนะ คุณ สุทัศนี ตรวจแล้วชัดมากว่าติดรสหวานนะเคยทำแบบที่เลิกอย่างอื่นๆเนื้อสัตว์ที่เลิกมาไม่อะไรชัดแต่รสหวานทำแบบเดียวกันยังไม่พ้นยังไม่หมด ฟังชัดวันนี้จะตัดมันในใจมันมีอะไรขึ้นมาค่ะโอ้ดีมากเลยนะนี่มีคนบรรลุธรรมนะเนี่ยฟังธรรมแล้วเข้าใจชัดขึ้นดีมาก นะคุณละอองดาวนะฟ้าฝนไม่น่ากลัวเท่ากับความขี้เกียจนะอยู่บ้านฝนตกถอนหญ้านะออกจากข้าวฝนหยุดไปตัดหญ้ามีฉันทะทำอะไรก็มีความสุขนะทำงานเลิก1 ทุ่มนะก็ว่าเข้าบ้านช้ากว่าชาวบ้านเขาแล้วแต่อยู่กับอาจารย์พาเข้าบ้าน 2-3 ทุ่ม <laughs> ความอดทนของอาจารย์ทำให้ศิษย์มีกำลังใจมากเลยค่ะกราบสาธุค่ะว่างั้นอ้าวดีนะ คุณสุมาลี คุณสุมาลีชอบวิถีชีวิตแบบชาวอโศกค่ะมาร่วมกิจกรรมด้วยเป็นสุขสบายใจมากแต่ยังเข้าวัดไม่ได้เพราะมีภาระตามวิบากกรรมค่ะอ้าวไม่เป็นไรนะเอาภาคเพียรทำไปนะ อ้าวเฟซบุ๊กหมอเขียวแฟนคลับ คุณเวียงทองนุ่นภักดีเมื่อเราเสพกิเลสเช่นขนมหวาน เรารู้สึกว่ามันหวานจัดจนปวดฟัน พอปวดฟันก็หยุดกิน แต่พอผ่านไปอีกหลายวันมันก็นะเกิดอยากอีกเราก็กินอีกคิดอยากอีกเราก็กินอีก แต่กิน น้อยๆพอหายอยาก เป็นแบบนี้อยู่ค่ะ ต้องพิจารณาอย่างไรอีกคะขอความเมตตาชี้แนะด้วยค่ะสาธุค่ะอ้าวก็ทำมาถูกทางแล้วล่ะนะก็ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะ ก็ลดปริมาณลงไปเรื่อยๆพิจารณาโทษมันไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละไปเป็นลำดับลำดับนะไม่ให้เครียดเกินไม่ให้ หย่อนเกินนะก็ทำที่ผ่านมาก็ถูกแล้วนี่ทำต่อไปต่อไปนะแล้วก็ลดละไปอีกนะมันอดไม่ได้มันเครียดมากก็ทานน้อยๆนะพอหายอยากเอาอย่างนั้นแหละนะสลับไปมาเรื่อยๆพิจารณาโทษมันไปเรื่อยๆก็จะชนะได้ในที่สุดนะ คุณพวงบุปผาหนูรัก อาจารย์อธิบายเรื่องการหลุดพ้นเข้าใจได้ค่ะ เพราะสิ่งไหนที่เราหลุดได้แล้วก็ไม่อยากเสพอีกนั่นในวงเล็บอาหาร แต่ถ้าให้กลับไปกินอีกก็ได้แต่จะไม่มีความอร่อยและรู้ได้ว่าหวานหรือเค็มหรือเผ็ดแต่ก็ไม่อยากไป กินเองกราบสาธุค่ะว่างั้นโอ้มาแล้วทางนี้มาแล้วอ้าวอ้าวสาธุสาธุ อ้าวมากันแล้วอ้าวดีได้มาไปดีอ้าวมาทั้งคู่อ้าวอนุโมทนามาสองท่านละดีทั้งอาสันทั้งชุมยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับมา เดี๋ยวอ่านต่อกันนะใกล้จะจบรายการแล้วนะ <laughs> คุณออนวิภาคุณออนวิภา ก็ตั้งแต่ตั้งใจจะล้างชอบชัง การกระทำของสามี เรากลับ ไม่ถือสาเขามากเหมือนเมื่อก่อน ไม่ทุกข์ กับการกระทำของเขาค่ะแต่กลับเห็นความพยายามของเขามากขึ้น เราก็ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น แต่ก็ มีแนะนำกันบ้างแต่ก็วางใจว่าเขาจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ค่ะอ้าวดีมากถูกต้องแล้วนะทำได้ดีแล้ว นะคุณพลศักดิ์สุขยิ่ง นะ รับธรรมะทุกวันด้วยจิตใจเบิกบานแจ่มใสไร้ทุกข์ แม้มีสภาวะอย่างเลวร้ายแต่เราพร้อมปรับเปลี่ยนอยู่อย่างพอเพียงปลูกผักทำกสิกรรมไร้สารพิษ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็น ต้องเตรียมตัวเอาสมุนไพรเข้าบ้านอากาศหนาวแต่ทุกข์กายแบบอาจารย์บอกแต่เราไม่ทุกข์ใจ นะไม่กังวลเราก็สบายใจครับ ดีมากท่านนี้อยู่อเมริกานะ อยู่อเมริกา นะเป็นจิตอาสาเรานะอยู่ที่อเมริกา นะอาเพชรกันพุทธนะอ้าวคุณพัชรีพันธ์สบายใจทุกครั้งที่พบรายการนี้นะคุณจันจิรางวง คำนาม ชอบฟังธรรมะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะคุณประภัสราภาคเพียรท่านสุดท้าย ตรวจปัญญาวิมุตติกิเลสในอาหาร จะเห็นลีลา อาการสภาวะขึ้นมาแล้วพิจารณาล้างกิเลสได้ก่อนถึงจะได้อย่าง ถึงจะ ติดได้อย่างสบายหรือเปล่าคิดได้อย่างสบาย อ๋อติดได้อย่างสบายวางได้อย่างสบายค่ะอ๋อใช่ใช่ถ้าล้างกิเลสได้แล้วดีนะนี่หลายท่านก็อ่านสภาวธรรมได้ดีนะตรวจปัญญาวิมุตติได้นะหลุดพ้นได้แล้วเนี่ยมันก็จะติดได้จะวางได้อย่างสบายจะยึดก็ได้จะวางก็ได้นั่นเองจะติดก็ได้จะตัดก็ได้มันจะได้หมดอย่างสบายถ้าเราล้างกิเลสได้จริงนะ ดีนะหลายท่านก็ได้สภาวธรรมขึ้นได้ความชัดเจนขึ้น รายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน